มีคนคิดถึงคุณและกำลังจะติดต่อมาหาคุณ ลองมาเช็คกันนะคะว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร นี่เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มาดูซิว่า คนที่คิดถึงและจะติดต่อมาหาคุณ เขาจะเป็นใคร เด็กถือเหรียญนะคะ 1เหรียญค่ะ เด็กถือดาบ 1ไม้เท้า แล้วก็1ดาบ พลังงานที่เด่นๆนะคะ จะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมสามารถที่จะดูได้ทุกคนนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยก็คือ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดมีไหวพริบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ มีอะไรก็พูดออกไปตรงๆนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตนเอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ชอบนำความคิดใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆของเขามาต่อยอดมาพัฒนาในการหาเงินของเขานะคะ และเขาก็ยังเป็นคนที่มีในเรื่องของมุมมองทางธุรกิจ หรือบางคนเรียกว่าหัวการค้า และมักจะเห็นโอกาสดีๆในการทำธุรกิจในการทำมาหากินในการหาเงิน หรือบางทีตัวเขามีความโชคดีที่มักจะได้รับโอกาสดีๆเสมอนะคะ เป็นโอกาสในเรื่องของการทำงานการหาเงินเนี่ยแหละนะคะ จุดแข็งคือหาเงินเก่ง โฟกัสแต่ช่องทางการหาเงินนะคะ จุดอ่อนคือเขาเป็นคนใช้เงินเก่งนะคะ ได้มาใช้ไปนะ บางทีก็ชอบเปย์เพื่อนเปย์คนรอบข้าง หรือบางทีก็ชอบจ่ายไปกับของฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่เขาอยากได้นะคะ เป็นการจ่ายเพื่อความชอบของเขา เป็นการจ่ายแบบไม่คิดอะไรประมาณนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มีความดื้อรั้นในตัวเองนะคะ บางกรณีก็คือคุณกับเขามีความแตกต่างกันด้วยเรื่องของอายุ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้อายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าเขาจะมีนิสัยเหมือนเด็กวัยรุ่นนะคะ คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ ช่วงนี้เขาคนนี้มีการมาเริ่มมาสอดส่องดูคุณ เป็นการส่องในลักษณะที่คล้ายๆกับเก็บข้อมูลนะคะ ส่องเพื่อสืบ ส่องเพื่อเก็บข้อมูล มาดูกันสิว่าเขามาส่องเพราะอะไร มาดูสิว่ามาส่องเพราะอะไร ส่องเพื่อหาจังหวะที่จะติดต่อคุณมา เป็นการส่องเพื่อจะติดต่อมาพูดคุยนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดี มีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึง เพราะฉะนั้นเขาให้ความสำคัญมากเลยว่า การที่เราจะเข้าหาใครหรือจะติดต่อไปพูดคุยกับใครจะต้องมีการเตรียมตัวการวางแผนและมันจะต้องสำเร็จเท่านั้นนะคะ มาดูซิ เจด The Star 4 ดาบ 5 เหรียญค่ะ เดทค่ะ คนที่จบกันไปแล้วนะคะ The Star คนที่อยู่ในช่วงที่ห่างกันนะคะ บางทีห่างกันด้วยระยะทางหรือบางทีห่างกันด้วยไม่ได้พูดคุยกัน มันห่างๆกันไป 4 ดาบมีการพักนะคะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน แต่อาจจะมีประเด็นปัญหากันไป แล้วก็เลยอยู่ในสถานการณ์ของการพักนะคะ เขากำลังหาจังหวะโอกาสที่จะติดต่อกลับมา ส่วนเหตุผลหลักๆเลยที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ 5 เหรียญ เขากำลังมีปัญหา เขามีความเดือดร้อนอะไรบางอย่าง เขาต้องการความช่วยเหลือนะ ความช่วยเหลือในด้านใดบ้าง อย่างเช่น ถ้าตอนนี้เขาติดขัดเรื่องการเงิน ด้วยความที่เขาเป็นคนหาเงินเก่งใช้เงินเก่ง แต่คนเราบางทีมันก็จะมีช่วงที่ติดขัด เขาก็เลยอยากจะกลับมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะ หรือบางกรณีไม่ได้เป็นในเรื่องของการเงิน ช่วงที่เขาเลิกลากับคุณไป เขาอาจจะไปลองเปิดใจกับใครแล้ว ความสัมพันธ์มันไปกันได้ไม่ดีนะคะ เขาก็เลยเหมือนซมซานกลับมาหาคุณนั่นเอง หรือบางกรณีช่วงที่เลิกกันไป เขาก็ไม่ได้มีใคร เขาก็อยู่กับตัวเอง ไม่เปิดใจให้คนใหม่ๆ แล้วก็เป็นช่วงที่เขาไปพักผ่อนพักฟื้น ฮีลใจตัวเอง ทีนี้พออยู่กับตัวเองนานๆเข้า เริ่มที่จะรู้สึกเหงา เริ่มที่จะรู้สึกว้าเหว่ เลยต้องการความรักและกำลังใจ เข้ามาเติมเต็มในชีวิตบางทีคนเราทำงานมากไปนะคะ มันก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้มีสีสันอะไรเลย ช่วงนี้จึงกลายเป็นว่าเขาเริ่มกลับมาส่อง มาหาจังหวะและโอกาสที่จะเข้าหาคุณ ที่จะทักมาหาคุณนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเราเปิดโอกาสให้คนเก่าคนนี้กลับมา ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม10 ถ้วย มีความคาดหวัง มีความมองไปถึงอนาคต 4 ถ้วยนะคะ ในระหว่างทางมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเข้ามาให้เรียนรู้นะคะ คือ energy ของไพ่เหมือนกับว่าในช่วงเวลาที่เขาได้ห่างกับคุณไปเขาไปลองเปิดใจกับคนอื่นแล้ว แต่เขาได้ค้นพบแล้วว่าคนเหล่านั้นไม่มีใครที่เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีเหมือนคุณ ไม่มีใครที่เขารู้สึกว่าเติมเต็มเขาได้ดี นะคะ ซึ่งเขาคิดได้ว่ายังไงก็แล้วแต่คนที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ด้วยแล้วสบายใจเหมือนเป็น safe zone ของเขา ก็ยังเป็นคุณนะคะไพ่ Empress คุณยังเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งในใจเขา ใบนี้นะคะ ราชินีผู้ยืนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เขาก็รู้สึกว่าคุณนั่นแหละเหมาะที่จะเป็นภรรยาของเขา เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกเขา แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เขารู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาจะฝากชีวิตไว้ได้ จะเป็นผู้นำเขาได้ จะเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาได้ และเขาก็อยากที่จะเป็นคนของคุณ อยากเป็นภรรยาของคุณ อยากเป็นแม่ของลูกคุณนะคะ ดูแล้วแนวโน้มการกลับมาครั้งนี้จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะเขาเริ่มได้เห็นการเปรียบเทียบจากความสัมพันธ์อื่นๆที่เขาไปลองเปิดใจแล้วนะคะ เขาเริ่มกลับมาเห็นค่าของคุณแล้วค่ะ มาเห็นค่าของคุณอะในวันที่เขาอะเดินออกจากคุณไปแล้ว กว่าจะรู้ใจตัวเองนะคะ ว่าใครที่เป็นคนสำคัญ ใครที่เป็นคนที่ดีที่สุด หรือใครที่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแล้วรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยที่สุด ก็หลังจากที่เขาได้ทิ้งคุณไปนะคะ หลังจากที่เขาได้ไปเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆ มันถึงทำให้เขาเห็นข้อแตกต่าง ช่วงนี้เขาเต็มไปด้วยความสับสนนะคะ เหมือนมันมีความสับสนอยู่ในหัวเขาเต็มไปหมดเลย คือจริงๆเขาคิดว่าเขาต้องการที่จะเดินหน้าไปแล้วนะ ไม่ได้คิดว่าจะต้องย้อนกลับมา แต่พอเขาไปแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดไปแล้วเจอปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็เลยทำให้เขาคนนี้ตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาหาคุณนั่นเองนะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle นะคะ ใบแรก ขอพรนะ มีใครไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ ใบต่อมาการเงินนะคะ การเงินและความทุ่มเท ใบต่อมานะคะ การฝึกฝน ใบต่อมาเผด็จการ ใบต่อมาไม่รับรู้ แล้วก็ใบต่อมาเติบโตนะ ใครที่ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะ ที่อยากจะให้คนเก่ากลับมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะกำลังจะดลบันดาลสิ่งนั้นให้เป็นจริงแล้วนะ โอเคค่ะ สิ่งที่ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำนั่นก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่จบกันไปก่อนหน้านั้นน่ะเป็นบททดสอบนะคะ เข้ามาทดสอบในเรื่องของจิตใจของคุณทั้งคู่ เข้ามาทดสอบความรักความเข้มแข็งนะคะ ในช่วงนั้นน่ะเขาหรือคุณนะคะ อาจจะมีการเผลอใจไปกับสิ่งยั่วยุอื่นๆนะคะ ทำให้มองไม่เห็นสิ่งดีๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะบททดสอบนั้นน่ะที่ถูกส่งเข้ามา ก็ทำให้คนคนนั้นน่ะเขาเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาไปเจอไม่ใช่สิ่งที่เขา อยู่ด้วยแล้วสบายใจไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเขาไปอย่างยั่งยืนมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นเขาเองที่ตัดสินใจผิดพลาดตาบอดไปนะคะ ลุ่มหลงไปกับสิ่งเหล่านั้น ตอนนี้เขาคิดได้แล้วนะคะ เขาคิดได้แล้ว รู้แล้วว่าใครที่จะอยู่เคียงข้างเขา ใครที่ดีกับเขาจริงๆ ใครที่เขาควรที่จะเติบโตไปด้วยกัน หรือใช้ชีวิตไปด้วยกันอย่างมั่นคง นั่นก็คือคุณนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะส่งบททดสอบมาให้ความรักของคุณกับเขานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ